สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาให้ ข้อมูลเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตนะครับมีข้อมูลดีๆมาแนะนำเพื่อนๆพอดีวันนี้ ก็ได้มาแนะนำเพื่อนๆเนาะ สำหรับคนไหนที่อยากจะเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อใน Facebook เปลี่ยนชื่อใน Facebook เนาะ วันนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆมาฝากครับผม ตามมาดูนะครับ เข้า เพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook นะ การเปลี่ยนชื่อ Facebook เข้าไปที่ Facebook วันนี้ผม จับถ่ายหน่อยอาจจะสั่นหน่อยนะ เข้าไปที่ Facebook เนาะ เข้าไปที่ Facebook เสร็จปุ๊บเข้าไปที่จุด3จุดเนี่ย ข้างบนนี้นะ จุด3จุดข้างบนเนี่ย เข้าไปเลยครับ เข้าไปที่จุด3จุดเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆไปหาคำว่า ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะ เห็นไหมเห็นตัวนี้ไหม ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกดไปเลยครับ กดไปเลยเนาะเดี๋ยวนะ ผมกลับมาโอเค กดเข้าไปใหม่นะ กดเข้าไปใหม่ตัวนี้ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะ กดเข้าไปเลยปึ๊บ แล้วเพื่อนๆไปหาคำว่า ตั้งค่านะตั้งค่าเฉยๆตัวนี้นะ ตัวนี้นะตัวนี้นะตั้งค่าเฉยๆนะ นี่นะ มันกลับไปกลับมาเมื่อกี้เนาะ ที่จริงมันอยู่บนนี้แล้วทีนี้มันขยับลงมา ตั้งค่า ตอนแรกมันต้องเข้าตั้งค่าความเป็นส่วนตัวก่อนนะ แล้วเข้ามาค่อยเข้ามาตั้งค่า ตั้งค่านะทีนี้ตั้งค่าเฉย กดเข้าไปเลยครับปึ๊บรอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆไปหาคำว่าโทรศัพท์บางตัวนี่ไม่เหมือนกันนะ บางตัวก็จะบอกว่า รายละเอียดส่วนตัวและบัญชีเนาะ รายละเอียดส่วนตัวและบัญชีบางเครื่องก็จะบอกว่ารายละเอียดส่วนตัวเฉยๆนะ บางเครื่องก็จะบอกว่ารายละเอียดส่วนตัวเฉยๆ เพื่อนๆกดเข้าไปตรงที่รายละเอียดส่วนตัวเนี่ยนะอันแรกนะอันแรกเห็นไหม เห็นไหมรายละเอียดส่วนตัว รายละเอียดส่วนตัวนั่นนะ รายละเอียดส่วนตัว เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะอันแรกนะรายละเอียดส่วนตัวนะ กดเข้าไปเลยปึ๊บ มันจะมาหน้านี้จะมาหน้านี้ พอดีผมจับถ่ายนะมันก็เลยสั่นๆนิดหนึ่งนะ แต่ก็พอที่จะดูออกเนาะ เพื่อนๆเข้าไปตรงที่โปรไฟล์เราเห็นไหม ตรงที่ชื่อเราอ่ะเข้าไปเลย ก็จะมาหน้านี้ โทรศัพท์แต่ละเครื่องจะไม่ค่อยเหมือนกันแต่ก็ทำตามผมน่ะ น่าจะถูก ได้อยู่ครับทำตามผมได้อยู่เห็นชื่ออย่างนี้ก็เข้าไปตรงที่ชื่ออย่างเดียวครับยืนยันตรงที่ชื่อก่อน เห็นไหมครับ มันจะมาหน้านี้มาหน้านี้ แล้วก็กดไปตรงที่ชื่อนะชื่อเราอ่ะ กดไปตรงที่ชื่อนะ ชื่อเห็นไหมชื่อ กดอันแรกเลย ชื่อปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ให้ทำไงก็ได้ให้มันมาหน้านี้เนี่ยผม เนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันก็จะบอกเห็นไหมหากคุณเปลี่ยนชื่อคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อ ได้อีกเป็นเวลา60วันนี่นะ ให้มันมาหน้านี้ให้ได้ทำไงก็ได้ให้มันมาหน้านี้ เนี่ยให้มันมาหน้านี้ ชื่อ แล้วก็ชื่อตรงกลางแล้วก็นะชื่อใส่ชื่อข้างบนแล้วก็ นามสกุลเราก็ได้จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเปลี่ยนอะไรก็ได้ ก็ก่อนที่จะเปลี่ยนน่ะ เพื่อนๆไปเปิดที่โหมด ไม่ต้องออกจากหน้านี้นะ ไม่ต้องออกจากหน้านี้นะครับคือ โทรศัพท์ทุกเครื่องอ่ะมันสามารถที่จะดึงลงมาได้แล้วก็ดึง ข้อมูลอยู่ไอตัวที่ปิดอยู่ตรงไหนมันจะดึงลงมาได้เหมือนเนี้ยผมทำให้ดู เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมอย่างเงี้ย เพื่อนๆไปกด ปิดอินเทอร์เน็ตปิดหมดเลยปิดก็คือปิด ให้ เปิดโหมดเครื่องบินน่ะพูดง่ายคือเปิดโหมดเครื่องบินนะ เปิดอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะปิดอินเทอร์เน็ตปิด Wi-Fi ปิดอย่างเงี้ย แล้วเราก็ออกไป จากตรงเนี้ย ออกไป ออกไปกลับมาหน้าเนี้ย แล้วเพื่อนๆค่อยไปเปลี่ยนเนี้ยกดอย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลบชื่อออกลบชื่อออกแล้วก็ใส่ชื่อตัวเอง แล้วก็อยากนามสกุลก็เปลี่ยนนามสกุลก็ลงมาแล้วก็ลบออกใช้ตัวเนี้ยลบใช้ตัวเนี้ยใช้ตัวนี้ลบ แล้วก็ พิมพ์ใหม่ต้องการชื่ออะไร ต้องการนามสกุลอะไรเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ย ก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็กดตรงเนี้ยมันจะบอกว่าตรวจสอบ เราก็กดตรวจสอบไป กดตรงเนี้ยตรวจสอบเปลี่ยนแปลงแล้วก็กดตรวจสอบเปลี่ยนแปลงไป แค่นี้ครับง่ายๆ แล้วค่อย พอใส่เสร็จนะพอใส่เสร็จ พอใส่เพื่อนๆใส่เสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็ กดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ยังไม่กดก็ได้ กดการเปลี่ยนแปลงก่อนครับกดการ ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงก่อน พอใส่ชื่อเสร็จปุ๊บ กดไอ้ตรงเนี้ย ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงเนี่ยกดก่อน ให้มันชื่อให้อะไรให้มันชื่อมันเข้าไปอยู่ก่อนแล้วเราค่อยมาเปิดตัวเนี้ย เปิดโหมดเครื่องบินเมื่อกี้เนี่ย ค่อยมาปิดโหมดเครื่องบิน ค่อยมาปิดโหมดเครื่องบินนะ พอเพื่อนใส่เสร็จปุ๊บเพื่อนก็มาเปิดปิดโหมดเครื่องบิน แล้วก็ให้อินเทอร์เน็ตให้ Wi-Fi มันมาก่อน แล้วก็กลับขึ้นไปกลับไปอยู่หน้าเดิม พอเสร็จปุ๊บ พอได้ชื่อใหม่ปุ๊บเพื่อนๆแค่นี้แหละเพื่อนๆก็ปัดออกเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเนี่ยก็ปัดออกไปเลย ปัดออกไปเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เข้าใจเนาะ ง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยากการเปลี่ยนชื่อเนาะเป็นอัปเดตใหม่ของ ปีนี้นะครับเป็นตัวอัปเดตใหม่นะ ง่ายๆครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ฝากถ้าเห็นคลิปว่าคลิปดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ แต่มีอะไรดีๆมีข้อมูลดีๆผมก็จะมาลงให้เนาะ ขอบคุณมากครับผม